สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะไป ไปอ่าไปเยี่ยม อ้ายเตียงเนาะ อ่าหาอ้ายเตียงคำนากาย ตอนนี้เราก็ฮอดหัวภูนากายแล้วเนาะพี่น้อง เราก็จะไปหา บ่รู้ว่าเรือนเพิ่นอยู่ทางใดเนาะเรือนอ้ายเตียงก็ได้ อ่ะเราก็ไปกัน ไปทางหน้าได้ยินเพิ่นเว้าว่า เลี้ยวขวาเนาะไปตรงประมาณหนึ่งกิโล บ่ถึงโลเนาะครึ่งโลนี่แหละ โอ้โดนเติบแล้วบ่ได้มา มาตั้งแต่ อายุสิบหกปี มาทางนี้ ทางก็สะดวกสบายอยู่เนาะพี่น้อง วิวหัวภู สวยงาม บ่คือแต่ก่อนนี่มีแต่ดงมีแต่ป่ามีแต่ นี่โอ้มีแต่พวกพนักงาน พนักงาน เทิร์นสองเนาะ พนักงานเทิร์นสองประจำอยู่นี่ตลอด
นี่มันแม่นบ่าวเตียง
จักเราสิไปฮอดจุดใดแล้วนี่
เพราะว่าแม่นแท้
เบิ่งปลายรถนี่
หึ
นี่แท้แล้วนี่ มาพี่น้องฮอดแล้วสิพ้อบ่าวเตียงคำบ่
เฮ้ยอันนี้บ่เรือนเพิ่น โอ้นี่เนาะแม่นๆๆเรือนหลังนี้ล่ะเรือนหลังสีฟ้านะ
เบิ่งไปก่อน ข้อยว่าข้อยต้องมาถึก
ว้าแวะๆๆ
การติดต่อ
ไป
ไปเราก็ไปกันเลย
แล้วปาดเราเป็นตาไปโรงเรียนอยู่นี่บ่าวเตียงเรา
หาจนเจอเนาะหาคนดัง <laughs> คนดังพี่น้อง
ไสล่ะคน
นี่เห็นรถเพิ่นแล้วนี่ รถวีโก้คันนี้จื่อจื่อจื่อป้ายมันอยู่
เติบเติบเติบนี่เด้รถเราแท้แน่นอนนี่เด้แอร์เรา
นี่
เอาเขาคือบ่โบกให้เราเนาะ มาเบิ่งให้บ่าวเตียงก่อน
นี่เราก็ฮอดเรือนเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
ไม่ตับ
ไปนำหาเจ้าของเรือนก่อน
โอ้จิโกะจิโกะ โอ้น่ารักน่ารัก
บัดนี้เราก็ไปเบิ่งบ่อนที่เฮ็ด อันประตูเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดประตูที่เพิ่นสิออกแบบนะ นี่
เป็น
บ่าวต้อมเพิ่นสิ เฮ็ดประตูให้เนาะนี่ มาเบิ่งบรรยากาศ หน้าบ้านของบ่าวเตียง อืม เขาก็บ่ได้มาโดนแล้วเด้อ
อืม
นี่ มีหินเนาะอ่ามีหินเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิก่อเพิ่นสิเทบอนประตู
ตามหาคนดัง
นี่
ปีเตอร์นำ
เพิ่นสิเฮ็ดประตูนั่นเด้ประตูอันสุกเอาเนาะ
เตอร์ก็มา ได้อยู่บ่
อืมไม้แบะไม้หยังเพิ่นก็มีเรียบร้อยแล้ว เรือนเพิ่นก็ใหญ่โตอยู่ เพิ่นสิก่อกำแพงกั้นไว้เบิดเลยพี่น้อง อืม เราไปแต่ก่อนเราก็บ่ บ่มีอันนี้เนี่ย บ่มีทางย่างแบบนี้เนาะ นี่ เพิ่นสิออกแบบประตูเพิ่นว่า
ห้าเมตรสามสิบแล้ว
สิเฮ็ดประตูเหล็กเนาะประตูแบบตะนางแบบสุก แบบยูอะไรก็ได้นะ
หกเมตรนี่หกเมตรอยู่พี่
อันนี้ก็มาแทกมาออกแบบเฉยๆมันยังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดเนาะเพราะว่าเทื่อหน้าสุดหน้าพู้นแหละ
แต่ว่าเตียงเราเบิ่งว่าหกเมตรนี่เหล็กบ่ได้ ข้อยต้องต่อเหล็กอีกฝั่งหนึ่งก็คือบ่แม่นบ่เป็นหยังเหล็กข้างล่างนี่มันหกเมตร
ว่าบ่าวต้อมเพิ่นสิเฮ็ด
นี่หกเมตรพอดีแม่นบ่
อ่า
ประตูตั้งขึ้นหกเมตร
เพิ่นสิออกแบบแบบเชี่ยวชาญเพิ่นเองเนาะเพิ่นสิออกแบบ
ค้ำไว้แต่มันมีปลายปลายยื่นออกมาหน่อยหนึ่งที่ว่ายื่น
ออกแบบเองแหละเพิ่นว่า
เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจังซี้นะ
เพิ่นก็มีเคย
กันหยังกันไว้
เฮ็ดอาชีพที่ผ่านมา
เก้า เมตรเก้าเมตรหนึ่ง
ตอนนี้เพิ่นก็
ออกมา
ออกแบบ
ฝั่ง
เนาะเพราะว่าแต้มรูปแบบ
หนึ่งสอง
ประตู
เพราะว่าตัวนี้ยื่นออกมา
ที่เพิ่นอยากเฮ็ดให้
ยื่นออกมา
บ่าวเตียงเพิ่น
อาจจะเมตรห้าสิบก็ได้ตีไปเลยเอา
เรามาเบิ่งก่อน
ตัวนี้เป็นฮาวเทิงๆมันอีกบ่
ฟังเพิ่นเว้าก่อน
ถ้าสิเอาเมตรห้าสิบก็บ่ได้นี่ไอ้กำแพงมันอยู่หม้องใดให้มันเสมอให้มันเสมอกับโต๊ะเสานี่
อ้าว
เพราะว่ามันสิได้บังซอยนะบังโครงเหล็กนี่นี่นี่มันสิมีโครงเหล็กนี่
ตัวเสา
อืม เสานี่สองเมตรเนาะสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรปลาย
อ่าสองเมตรห้าสิบตีไปสองห้าศูนย์สองห้าศูนย์
ตัวเฮ็ดเฮ็ดรางให้มันฮอด รางค้ำมันบ่
แม่นร่างค้ำซื่อๆ
ตัวตัวตัวฮาวตัวเทิงนี่
นี่นี่ไอ้ห้าวเทิงนี่เป็นร่างค้ำ
อืม
ร่างค้ำค้ำญ้อนหยังนี่สมมุติว่าเตียงค้ำเปิดมาครึ่งหนึ่ง
อ่า
มันก็สิมีตัวนี้ค้ำไว้ฝั่งพี่แต่คันคันบ่ใส่ก็ได้แต่บัดนี้บ่าวเตียงคำลองนึกว่าเอาเผื่อบ่าวเตียงคำลูกมาเปิดไว้ครึ่งหนึ่ง
อืม อ่า
มันบ่คือในเมืองบ่คือบ้านจัดสรร แต่ละเรือนออกแบบบ่คือกัน อันนี้บ่าวเตียงคำอยู่สูง
อ่า
ลมมันพัด มันบ่แม่นบ้านจัดสรรที่เขาบ่ต้องมีมีตัวล็อกนะ แต่ว่าอันนี้บ่าวเตียงคำมันรับเต็มเต็มเดะลมมาเต็มเต็ม
แม่นแม่น
เปิดไว้ครึ่งหนึ่ง
แล้วลมอีกแล้วจุดนี้เนี่ย
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะบัดนี้มันสิมีไอ้ปีกนี่รับไว้
อืม
แม่นบ่ล่ะคือคือจั่งซี้ประตูนี่
อ่า
อ่าถ้าสมมุติว่าผู้ทำปิดมานี่เห็นบ่ปึ๊บตัวนี้ค้ำไว้
อ่า
อ่าค้ำซอยแม่นบ่ตัวตัวเทิงนี่ตัวเทิงมันสิค้ำซอยมีรางค้ำซอยเทิง
เอาไข่ แม่นละ มันแน่นอนอยู่แล้ว
บัดนี้มันก็บ่เป็นหยัง
บางเทื่ออันบางเทื่อหมู่มาเล่นเนาะไข่เอาครึ่งนึง
อืม แม่นครึ่งหนึ่งบัดนี้มันเลยต้องมีตัวนี้ให้มันอยู่ในล็อกนี่เลยบ่ต้องมันสิบ่โยกบ่กึกกักบ่กึกกักแต่คันบ่มีตัวนี้ปึ๊บสิมีแค่ตัวปีกรับแค่น้อยหนึ่งส่ำนี้
อ่าอ่าอ่า อืม
เต็มเต็มแล้วลมเห็นหลายคนแล้วที่เขาบ่ค่อยเฮ็ดแล้วไปเอาประตูหนักอีกที่ว่ามีข่าวอันนั้นมันต้องมีตัวค้ำแล้วให้มันบังตัวค้ำมันสิว่าสิมีละล้อล้ออยู่นี่ล้อใส่ไว้ล้อนี่ล้อมันสิค้ำไว้แบบว่าตีไปมันก็สิถูกล้อบ่บ่เป็นหยัง
น่าจะเฮ็ดเฮ็ดสูงร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
จั่งใดก็ได้
น่าจะน่าจะประมาณเขาแทกเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบบ่เขาแทกเต็มอันฝา
อ่า แม่น
เขาให้ล่างตัวนี้มันพอดี
พอดีกับตัวนั้นนะ
อ่าพอดีกับตัวนั้นแหละเพราะว่า
เดี๋ยวเอาตัวนั้นให้มันเสมอ
ไม้ไม้หัวจะเอาซ้ำซ้ำตัวนั้นนะ
อืมเผื่อไว้
อืม
แต่ว่านี่ล่างอยู่แล้วนี่ล่างอันนี้ดออยู่แล้วตัวล็อกนี่มันตัวล็อกตัวล็อกประตูตัวล็อกประตู
อืม
เมื่อวางมาปุ๊บมันจะเป็นตัวล็อกตัวล็อกมันเป็นเออตัวล็อกกรตัวล็อกกรตัวล็อกประตูแล้วก็กรเสียบประตูได้
ประตูนี่คิดว่าสิใส่แบบเรียนไปได้ก็พอละ
ได้นะแต่ว่าเบิ่งแต่แบบอันนี้แค่ขึ้นขึ้นให้เบิ่งก่อนว่านี่ใส่ล้อล้อสองตัว
นั่นนะ เขามักแบบอันอยู่บ้านเจ้าหั้นนะบ่อนจะว่าจะเฮ็ดเฮ็ดน่ะคันว่าเขาเขาเขาเจ้าใส่ไม้หยังอันโตมันเป็นสีสีแดงหั้นน่ะ
นั่ง อันนั้นบ่แม่นไม้เชื้อรา
เชื้อรา
แม่นคันบ่มันมีเชื้อราแล้วเรามาเลือกสีเอาเอง
อืม
เลือกสีว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะหน้าหน้ามันสิอยู่ส่ำนี้ล่ะนี่ส่ำนี้ล่ะอืมเมตรละสี่สิบห้าบาทที่เขาพับให้น่ะมันมีขายอยู่ดอก
อืมอาๆๆๆ โอ้คันว่าซั้นก็พวกเหล็กนี้เนาะเราซื้อหลักหกก็ได้ยาวแมตรแมตรปลายหนึ่ง
อืม เอาอยู่นี่บ่มีเด้อเหล็ก
ก็มี
เออก็เอาอยู่นี่ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราออกไปเบิ่ง
อืมแต่ว่าเบิ่งแบบก่อนน่ะตัวนี้ข้อยคำนวณแล้วนี่
อืม
ตัวนี้คำนวณไปแล้วคำนวณแล้ว เหล็กเนี่ยมันคำนวณแล้วนี่อ่ะหนึ่งเมตร
อันนี้ถือว่าสองเส้นแล้วนี่เนาะ
สอง แม่นแม่นคือไปสองเส้นแล้วแล้วตัวนี้
สองเส้นแล้ว
ตัวนี้ต่างหาก ตัวนี้ก็ ก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็โครงโครงค้ำโครงค้ำ แล้วไปฮอดพู้นฮอดพู้นก็ โครงค้ำอีก
หนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็ไป
เงียบแต่ว่า ได้ประดับอันนี้หน่อยนึง
ไปเบิ่งเหล็กอยู่ฮ้านเนาะพี่น้อง
อ้าวตำรวจเพิ่งมานั่งอยู่นี่
อ้ายเตียงเพิ่นพาไปเบิ่งเหล็กอยู่ฮ้านเวียด
มานั่งเฮ็ดหยัง ว่า
เหล็กเพิ่นสิออกแบบประตูนั่นแหละ
ตัวหนึ่งหั้นงามอยู่คันเขาใส่คือที่ข้อยว่าเนาะใส่ไปคือจั่งซี้
บ่าวต้อมเพิ่นสิเป็นผู้เลือกให้
นี่มันเป็นสวนสาธารณะ
แม่นบ่ เออคันเป็นจั่งซี้ก็จริงแต่ว่าคันใส่ไอ้คือว่าเชื้อราก็ได้คืออิหยังไปก็ได้
นักเชี่ยวชาญเนาะ <laughs> บ่าวต้อมเพิ่นก็เก่งทุกอย่างเด้พี่น้อง
งาม อยู่ที่การแบบ
ประดับ
ตกแต่งเนาะ
เฮ็ดหยังก็ได้เบิด โอ้สุดยอดเลยสมเป็นเขยบ้านนาดี
ตัวบ่อนนั้นประตูอยู่บ้านนั่นเขาใส่เป็นไม้เหรอไม้เชื้อราเนี่ย
บ่
เหล็กเลยบ่
ไอ้นั่นล่ะเหล็กแต่ว่ามันเป็นตัวพับเด้
นี่บรรยากาศตามฮ้านหัวภูนากาย
อ๋อหัวนี่เนาะ
แต่ก่อนเดินหวาน
ช่วงนี้ก็เจริญกว่าเก่าแล้วพี่น้อง
แล้วเพิ่น นี่เขาก็มูน
ไปช่วงนั้นก็
เหล็กบาง
ก็มีฮอดม็อกรถไถ
บ่รู้จักเนาะ
อืม
ขายม็อกรถไถนะอยู่นี่
มีแต่ร้านเดียวนี่แหละอยู่นี่ร้านเวียดนี่
ม็อกรถอีแต๊น
อยู่นี่ก็ได้กำไรเขาตัวแล้วเวียด
เดี๋ยวนะ
ว่าแล้วคันเป็นของเวียดนะบ่เคยมีดอกว่าสิเฮ็ดให้มันงามเฮ็ดให้มันอันนั้นเด้อ
ก็
สิเป็นสไตล์นี้หมดบ่ว่าแต่ประเทศ
ฮอดจุดใดแล้วเนี่ย
เขาเขาเอาพอแต่ได้อยู่อยู่เขาบ่ได้ว่าจะพัฒนาเนาะ
ใด อา
เออสิฮอดฮ้านเวียดแล้วเนาะโอ้ฮอดฮ้านเวียด
แม้แต่อยู่ประเทศเวียดก็คือกัน ส่วนน้อยส่วนมากสิเป็นแบบนี้แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขมรกับลาวนี่คือกันหมดเลย
เวียดนาม เวียดนามเพิ่นขายเหล็ก ขายเหล็กแบบ
คันเวียดไปอยู่
เครื่องก่อสร้างอุปกรณ์ทุกอย่าง
สิเฮ็ดแบบนี้หมดเขาก็เอาแต่พอได้ขายเนาะ
อันนี้เราก็แวะมาจอดรถก่อน
แต่ก็แปลกบางคนว่าของเวียดบ่ดีแต่ก็เห็นไปซื้อของเขานะ
ของเวียดละบ่ดีแต่ของลาวละบ่มีเนาะ
เออ เออ
<laughs> เวียดมันเว้าจั่งซั้นเดะ ของลาวละบ่มี
จอดจอดจอด
ไปอาพีเตอร์
โอ้ข้อยว่า นี่เนาะนี่ตัวนี้บางเนาะ
อันนี้ก็ฮอดฮ้านเวียดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเหล็กเส้นเหล็กเส้นอยู่ฮ้านเวียด
ตัวนี้มันบาง
เหล็กเส้นนี่น่าจะมาจาก เอ่อโรงงาน โรงงานเจ๊กกี้อยู่
เขาสิว่าพักใช้เชื้อรานี่ตัวนี้
นาเกาะ หลักเจ็ดนี่นะ
แต่ว่าคันว่าแบบบางนี่ข้อยบ่เคยซื้ออันนี้ที่ข้อยเคยซื้อ
คือเห็นหัน บริษัท รถบริษัทโรงงานเจ๊กกี้ไปส่งฮอด
แล้วว่าบาง
หัวภูตลอด
เพราะว่ามันแค่มายึดเชื้อรา
น่าจะเหล็กมาจากนั้นแหละ
ยึดไม้เชื้อราซื่อๆแม่นตัวนี้มันยึด
ทำนี้ก็ได้แล้ว
นี่มีกะเลาะกะโล
ไม้เชื้อรา
โอ้ มีหลาย
นี่ตัวนี้
มีถังน้ำ
ง่ายนี่เพราะว่ามันเล็กน้อยเนาะ
ถังน้ำกาโพยกะโลแล้วก็
น้อยเพราะว่า ไอ้ที่ว่ามันสิแตกบ่มันบ่แตกมันหยัง ไม้เทล่ามันมาทับจังซี่ ทับไว้มันบ่
แบบสารแผ่นเซลาเซลา
บ่แตก นี่ไม้เทล่าทับ ที่นี่ เหล็ก
นี่
เหล็กที่ว่า
มีถ่านอ้อมีถ่านดังไฟ
แม่น แม่นเฮ็ดปู
ท่อน้ำโอ้เพิ่นขายทุกอย่างนะพี่น้อง
คือเฮ็ดปูที่มาทับไว้ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวโซ่ ตัวนี้ไม่อยู่ตรงนี้พอดี นี่มันสิมาอยู่นี่มันว่าหนามันนี่ มันสิอยู่นี่
กระบอกกระเบื้องก็มี
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวทับ
ขายทุกชนิดเรื่องอุปกรณ์การช่างเฮ็ดเรือนเฮ็ดศาลมาซื้ออยู่นี่
ตัวบัง ตัวนี้เป็นตัวโค้ง เป็นตัวโค้งกันลม
พี่น้องหัวภูบ้านเฮาเนาะ
ตัวนี้เราประหยัดกว่าเขาสิประหยัด สมมติว่าตัวนี้กันลม กันลมนี่คือตัวโค้ง สมมติว่านี่นี่นี่จังสี่สมมติว่าประตูหน้าเฮียนบ่เตียง มันจะมีตัวโค้งยืนออกมาหน่อยนึงยืนออกมาหน่อยนึงเพื่อ
ฮ้านตลาดหัวภูนากาย
ทางเฮียนตอนนี้ล็อกนึง นี่ในฟัง ทางสีนะกันไว้กันไว้อย่างนี้เอานี่ประตูไหลมาจังสี่มันบ่ปื๊ดนี่นี่นี่บังนี่เห็นโค้งจังสี่บ่นี่ไหลมาจังสี่บ่โค้งมันก็สิทำไว้ให้มันลง ลงล็อก มันก็สิทำมันก็สิบังไว้เบียดไว้ตั้งไว้เบียดไว้
สั่ง แม่นว่าสั่งสั่งเงินเพิ่นอยู่นี่นี่ถูกกว่าเอาไปเอาเองครับ
มาเบิ่งเดินบ้าน เดินเตะบ้านอยู่หัวภู เอ่อ บรรยากาศเขียวงาม บรรยากาศตลาดหัวภูนากายเนาะพี่น้อง อืม บ่อนนี้บ่อนเขาเจ้าเตะบานบัดนี้
เจ็ด เอาเจ็ดสมมติว่าเริ่มเจ็ดเป็น เจ็ด สมมติว่าเริ่มเจ็ด เออคือเรื่องเป็น เจ็ด เจ็ดประตู เออ เนี่ย
เบิ่งวิธีเพิ่นออกแบบ ออกแบบประตูเนาะเพิ่น
มาอยู่ทางนี้
สิแทกแบบ
อยู่ทางนี้
ที่เพิ่นอยากได้ที่ตามเพิ่นต้องการเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดตลาด เมืองนากายแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ต่อหน้าร้าน เมียบ่าวเตียง
อ่าก็บ่ได้สั่งให้เราเฮ็ด
เมียเพิ่นขายเครื่องเนาะขายแบบเสื้อผ้า
ตลาดนักกาย
มีแต่ถามสร้างเออ
สองเทื่อไปแล้ว
เฮ็ดคอนเทนต์ก็
มันมีเฮียนบ้านคนบ่
แม่น
เห็นเขาว่าใส่เรือ
เรากำลังมุ่งหน้าไป
สิบสาม สิบสามหมู่บ้าน
ป๋าเห็นเขาบอกอยู่ได้ว่าสิไปเปิดข้างในแต่ว่าเอาตู้ลำโพงใส่เรือข้ามไปแม่นบ่
ท่าเรือเนาะท่าเรือ เรือใหญ่
แม่น
เรือใหญ่แบบเรือโบราณเนาะพี่น้อง
เข้าไปตลอด
แล้วเขาใส่เรืออยู่
เราก็ยังบ่ทันได้เห็นจักเทื่อ
ก็ท่าเรืออยู่
น่าจะเห็นครั้งแรกนี่แหละถ้าจะเห็นก็ได้
แต่ว่าคุ้มอยู่ดอกเนาะ
โอ้คนคนน้อยได้กินหลายเดะ
นี่ก็ฮอดท่าเรือแล้วพี่น้อง
คนหลายแต่ตก
ว่าข่อยว่านี่นี่ปลาหลายอีหลีแหละปลากดปลาหยังนี่
ท่าเรือหัวภูนากายป๊าดโตทะเล
เขาก็มาใส่
อันนี้ว่าก็ว่าทะเลนากายเนาะ
อ๋อนี่เรือจังซี่เนาะ
ทุบสิ
ทะเลอ่างน้ำ
อันนี้เรือเรือข้ามข้ามแม่น้ำเนี่ย
เขื่อนเทินสอง แห่งหนึ่งในแขวงคำม่วนนะพี่น้อง
หัวภูนากาย
มีเขื่อนเดียวเท่านี้ เขื่อนใหญ่ในคำม่วน ไปเราก็เดินหน้าไปเรือใหญ่
เอาไปเบิ่งเรือใหญ่เนาะพี่น้องเบิ่ง
ไปเบิ่งเรือใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปดูเรือใหญ่ ไปกับบ่าวต้อม และบ่าวเตียงคำเนาะเพิ่นพา ไปเลาะไปชม เรือใหญ่พี่น้อง โอ้เรือใหญ่นะ โอ้ โอ้ย ทะเล มาสมทะเลพี่น้อง ทะเลเมืองนากาย
สี่สิบสี่ไปห้าสิบ ส่วนมากเรือส่ำนี้เขาสิต่อบ่เกินสี่สิบเก้าเมตร คันคำนวณแล้วบ่เกินสี่สิบเก้าเมตรตามกฎหมาย
ทางนู้นข้างหน้าก็มีคันไดนะข้างหน้าก็มีคันได ปีนขึ้นเลยปะขาว
ถ้าถ้าจะปีแหละ
กาย <laughs> ทะเลลาวเนาะนี่ทะเลลาว
ปลาคือสิหลาย
ลายลาย ปลานิลนะ
อ่าเสีย
พี่ปะต้อง
เสียดายเรือเนาะ
ข้างนี่ ปีนเลย ปีนรถเลย
กะ คำนวณแล้วคือเรือสำเภา เดี๋ยวเข้าไปก่อนเลย เมตรนะ
เบิ่งลมพัดสายกระเป๋าปอปีเตอร์
ประมาณประมาณนั้น
ไปหมดไปหมด
แต่ก่อนมีสามลำเลยล่ะ
เรือใหญ่
ปลาหลาย ปลากดปลากดหลายครั้งนี่ปลากดปลาขอ
เรือใหญ่เรือโบราณโบราณ
แต่ว่าบ่ได้กับบ่ได้บ่ได้
มาครั้งแรกเลยนะ
ขนาดเลยเนี่ย
ทะเลทะเล ทะเลลาวทะเลเมืองนากายเนาะ ประเทศลาวก็มีทะเลคือกัน
ก่อนเขาก็มัดเชือกไว้น้ำลงมาลง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งดาดฟ้า
ขึ้นไปชม
เบิ่งเรื่อง ข้างบน
เรือใหญ่
เบิ่งดาดฟ้าเลย
คือเรือเดินทะเลเลยล่ะ
ฮะ เรียนอยู่ไส
มอสอนอากาศ
มสนากาย ห้องหยัง
มอสอง
มสอง บ่ต้อง
สิบ่หักได้ยัง
ตาลูกจ้อยมากอะ
ขณะนี้ก็อยู่
ยามลมมันแห้งปากันกอดกันอยู่
อยู่หลัง หลังคาเรือเนาะ
เอายาแต่หัวมันเรือมันสิหักแล้ว
เรือใหญ่
คุณชาวบ้านไปแล้ว
ทะเลทะเล
ชาวประมงล่ะ
โอ้มีเหือเนาะ
ไปทะลังบ่ไปเบิ่งบ่
ไป
ทางหลังบ่อนมีสะพาน
ฟ้าไกลแท้
บ่ไกล
พูดแล้วทะลังก็ขัวขัวที่ยาวที่สุด ขัวข้ามน้ำเทินขัวคอนกรีต
ขัวข้ามไป
เอาไว้ให้น้องสาวนำดีกว่า
หลักสาวเนาะ
เนาะ
เอาไว้เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นนะข้อยเฮ็ดประตูแล้วก็
ไป
เฮ็ดประตูแล้วก็ฉลองเนาะ
ประมาณเออนั่นน่ะ แล้วไปเพิ่นจะได้โอ้บ่เห็นนำสิว่าอีกล่ะเสียเวลาอีกต้องไปใหม่
เรือใหญ่สองชั้นพี่น้อง อยู่เมืองนากาย นี่ ครั้งแรกที่ได้มาเบิ่ง เรือใหญ่เนาะเห็นแต่ อยู่ในรูปเนาะ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งตัวจริงแหละ
สองช่องอ่ะสองช่องอ่ะ อ่ะครับหนึ่งพันหาเอาแบบพอเจอให้หาทุกท่านเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหมดเวลา แจ็คช่องเตียงขึ้นหน้ากาก เอาเวลามึงเขาแข่งเรือไอ้ช่วงเรืออยู่ลาวกะแถวนี้ก็บ่เคยเขียนมาสิ
เออแอปว้าวเนาะ
เคยเบิ่ง YouTube บ่ เคยเบิ่ง YouTube ใน TikTok ในเฟซในหยังบ่
เล่นแต่ TikTok
นอนไปเล่นเด้อ
เรียบร้อยบ่ฮู้บ่ฮู้จักยูทูบเบอร์ดังสุดของในลาวเนาะ เปิดโทรศัพท์เบิ่งแหมอย่าล้มแต่ผู้บ่าวหลายนะ บ่าวเตียงว่าสิพาไปใส่หม้องอยู่
ว่าสิพูดแหละใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองเอาได้ทั้งป่าแม่นบ่ น่ะ <laughs>
ข้อยบ่กล้าไปข้อยย้านปลาประเทศลาวดับแนว <laughs> เศษท่อเศษหยัง
จุดนี้แหละพี่น้อง
สุด
จุดที่อ่าเพิ่น
อ๋อ
หน้าปากเขื่อน
เพิ่นตันน้ำเนาะเพิ่นตันน้ำเป็นเขื่อนใหญ่ๆกว้างๆแล้วเพิ่นก็ขุดเป็นห้วย
ขุดเป็นรู
ห้วยลงมา ลงอุโมงค์จุดนี้แล้วออกไป
ออกปูน
เขื่อนอยู่เมืองยมราชเนาะอยู่ติดภู
เขื่อน
แต่เราสิเห็นอยู่หั่นแหละ
อืม
<coughs> เขื่อนบ้านสางแก้วบ่อน
หน้า หัวหัวเขื่อนอยู่หั่นแหละ
อืมแต่ว่า
บรรยากาศหัวภูนากาย
เพื่อเอาปลาอยู่เพื่อน
เออ วันนี้เราก็จะได้กลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า เอ่อเมียบ่เตียงความ
นี่คือหอภูนากาย <laughs> เราจะได้กลับเนาะกลับเฮือนบ่าวเตียงคำ หลังจากกินปิ้งเอ็นเรียบร้อย